สองเฮาอย่าให้เพบางให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมือง
สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้สีมาบอกถึงเรื่องราวของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงคือเก่าพี่น้องนะคะอ่าตอนก่อนหน้านี้เราก็สิรู้ว่า TikTok ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะคะบ่สามารถเข้า TikTok ของน้องได้พี่น้องนะแล้วบัดนี้พอแต่หลังจากที่ว่าน้องสามารถเข้า TikTok บัญชีเก่าได้นะพี่น้องเนาะนะคะน้องก็นี่ล่ะได้ลงคลิปให้เฮาได้รับชมรับฟังความน่ารักของน้องอยู่เสมออยู่ตลอดเนาะพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้พี่น้องนะคะได้เข้าไปเบิ่งนะคะในทางอ่า TikTok ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะคะอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงนะคะได้เข้าไปเบิ่งแล้วนะคะก็เห็นเมื่อ แปด ชั่วโมงที่ผ่านมาน้องก็ได้มีการลงคลิปนะคะร้องเพลงของทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญาพี่น้องนะคะร้องเพลงเยินเยอะพี่น้องนะคะฮอยกอดผู้ยอดรวย ซึ่งสำหรับเพลงนี้ตอนนี้ก็ถือว่านี่ล่ะกระแสมาแรงตอนนี้ได้ยินข่าวมาแว่วๆนะคะว่าทาง YouTube เพลงฮอยกอดผู้ยอดรวยของทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญาทะลุสามกำลังสิทะลุสามล้านวิวก็ถือว่าบ่ธรรมดานะคะก็ภูมิใจนะคะภูมิใจแทนทางด้านคุณพ่อดาบสอนะคะคุณพ่อดาบสอก็เหมือนสิเว้านะคะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงเป็นซิงเกิลแรกที่ประสบความสำเร็จนะคะนี่ล่ะ สำหรับเพลงเพลงนี้ม่วนอีหลีพี่น้องนะของทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญาสำหรับน้ำเสียงของทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญานี่ก็สิ เป็นเสียงประมาณแบบว่าแหบๆนะพี่น้องเนาะนะเป็นเสียงแหบๆแล้วก็พุ่งๆนะพี่น้องนะเป็นเสียงแหบๆแล้วพุ่งๆบัดนี้พ้องแต่นี่ล่ะได้ร้องเพลง แบบนี้ออกมานะคะกะเฮาก็สิรู้ว่าม่วนต้องม่วนอยู่แล้วพี่น้องนะคะแล้วประเทศนี้พี่น้องนะสำหรับทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญานะก็ยังมีเพลงสิปล่อยออกมานะต่อๆกันเลยพี่น้องนะก็ต้องรอเบิ่งรอรับชมสำหรับผลงานของทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญาอะไรพี่น้องนะตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าคุณบิวจิตรฉรีญานี่เต็ม TikTok อยู่พี่น้องนะคะเต็ม TikTok นะคะสำหรับเพลงคุณบิวจิตรฉรีญาก็ถือว่ามาแรงเป็นศิลปินผู้หนึ่งที่หลายๆคนชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะเป็นศิลปินเพราะว่าเป็นหยังมาตีด้วยน้ำเสียงของเรานะคะเราร้องเพลงได้ดีก็ม่วนบ่สุเพลงนะคะแล้วก็บวกกับเราสิเป็นคนที่ว่ามัก entertain แล้วบัดนี้พ้องแต่ได้ร้องเพลงนะคะใส่เพลงทำนองแบบว่า ซ่าๆแล้วก็มันเร็วๆแบบนี้นะคะอย่างเช่นเพลงฮอยกอดผู้ยอดรวยนี่เยินเยอะเยินเยอะนี่พี่น้องนะคะ กะม่วนเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้ก็สิเห็นว่าเราก็สิมีเพลงประจำตัวของเราพี่น้องนะคะบิวจิตรฉรีญาบ่พี่น้องนะคะบอนแฟนนะคะเฮาก็สิได้ฟังแล้วนะคะก็เป็นถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ติดหูหลายๆคนเลยก็ว่าได้พี่น้องนะคือว่าคุณบิวจิตรฉรีญานี่วางแต่ได้ร้องเพลงใดหรือว่ามีซิงเกิลใดนะพี่น้องนะดังสู่เพลงเนาะพี่น้องเนาะนะสำหรับทางนั้นเพลงฮอยกอดผู้ยอดรวยก็ถือว่าเป็นซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะพี่น้องเนาะนะการนี้ล่ะได้การตอบรับจากท่านนั้นอ่า ทาง TikTok นะคะหลายนะคะตอนนี้ก็ได้หลายล้านวิวแล้วก็นี่ล่ะแสดงความยินดีนำสำหรับเพลงเพลงนี้พี่น้องนะ แล้วบัดนี้พี่น้องนะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแพงนะคะได้นี่ล่ะได้เข้าไปเบิ่งในอ่า TikTok นะคะของน้องอุ๋งอิ๋งแพงนะคะได้เห็นน้องร้องเพลงเยินเยอะพี่น้องนะคะก็ถือว่า สุดยอดแฮงพี่น้องพร้อมแต่
ฮักสองเฮาอย่าให้เพมังให้คืนมาทางสีเมืองเด้อสีเมือง
กันคอมเมนต์เป็นกำลังใจน้องแล้วแล้วคนก็ว่าเกือบสิคือพี่บิวจิตรฉรีญาแล้วเกือบนำเสียงสิได้คือกันแล้วพี่น้องพี่น้องนะพยายามอีกนิดแล้วคนกันนี่ล่ะอ่าคือว่าส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะน้องกันนี่ล่ะได้ร้องเพลงนี้นะ นะลงใน TikTok โพสต์ลงใน TikTok ให้เฮาได้ฟังกันนะคะน้ำเสียงของน้องนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาสำหรับเพลงสำหรับน้ำเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะพ้องแต่นี่ล่ะได้ร้องเพลงอ่าฮอยกอดผู้ยอดรวยนะคะหลายๆคนก็บ่เป็นเสียงเดียวกันว่าม่วนหลายพี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้พี่น้องนะ อีหยังที่จึงก็นั่นนะได้เข้าไปเห็นในทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์พี่น้องนะคะมีท่านท่านหนึ่งพี่น้องนะที่ว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่นี่ล่ะพองแต่คอมเมนต์แล้วนี่ คือว่าถืกชัดถืกตาถืกต้องตาแห้งสำหรับคอมเมนต์ผู้นี้พี่น้องนะลาคอมเมนต์ว่า คันห้าผมถือรางวัลที่หนึ่งผมสิซื้อเพลงของอาจารย์บิ๊กให้หลาน้อยร้องพะนะพี่น้องนะโอ้ยการนี่ล่ะก็ต้องมารอเบิ่งก็ขอให้เราถึงรางวัลที่หนึ่งพี่น้องนะคันห้าเราถือกี่ลีนะคะการนี่ล่ะเชื่อว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับซิมีทางด้านแฟนคลับที่หลายคนให้ความรักความเมตตาน้องหลายกว่านี้พี่น้องนะเป็นอย่างว่าติสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็น อ่าเป็นคนที่คือจังว่าเป็นเอิ้นว่าจังได๋ล่ะเกี่ยวของกับตัวเลขหลายงวดพี่น้องเนาะเฮาก็สิเห็นว่างวดที่ผ่านมานี่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ถึงแม้ว่าน้องสิบ่ได้บอกออกจากปากน้องเองแต่ว่าก็เป็นเลขที่เกี่ยวของกับน้องเห็นบ่งวดที่ผ่านมาก็นี่ล่ะน้องได้ไปซี้นะคะป้ายทะเบียนรถนะคะซึ่งก็เป็นป้ายทะเบียนรถที่จอดอยู่วัดพี่น้องนะคะก็เป็นตัวเลขนะคะหนึ่งสองเต็มๆแฟนคลับ เอฟ ซี กันนี่ล่ะถือน้ำน้องอุ๋งอิ๋งหลายต่อหลายคนพี่น้องนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนพ้องแต่นี่น่ะได้ถือเลขหาลางคนบ่รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ้องแต่นี่ล่ะได้อ่าพ้องแต่มีคนคือว่ากระจายข่าวว่าอันนี้เป็นเลขอุ๋งอิ๋งเด้อก็พากันไปกดติดตามอุ๋งอิ๋งพากันไปนี่ล่ะไปฮักไปหอมน้องอุ๋งอิ๋งหลายขึ้นนะคะนี่ล่ะสำหรับทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้นี้เราก็ว่าคันห้าผมถือรางวัลที่หนึ่งนะคะผมสิซื้อเพลงของอาจารย์บิ๊กก็บ่รู้ว่าเพลงอาจารย์บิ๊กเนี่ยคือเพลงของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ เขาไปหาแล้วนะคะใน อ่า Google นะคะเขาไปศึกษาเบิ่งแล้วก็บ่เห็นนะคะแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นคนดังนะก็คิดว่าอาจารย์บิ๊กนี่น่าจะเป็นคนดังอยู่ละไปพี่น้องนะทางนั้นแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้นี้ก็ว่านี่ล่ะคันห้าถือรางวัลที่หนึ่งนะคะก็สิซื้อเพลงของอาจารย์บิ๊กให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ร้องเพลงก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องนะคะมีทางนั้นแฟนคลับ เอฟ ซี ล่ะพี่น้องนะที่ว่าคอย support น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะคือว่า น้องช่วงนี้เฮาก็สิเห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่น้องก็บอกพยายามบอกแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่นะคะว่าคันห้าเรื่องหวยน้องขอบ่เว้าถึงน้องขอบ่เว้าเรื่องหวยน้องก็วาจั่งซี้ตลอดเวลานะคะแฟนคลับ เอฟ ซี พ้องแต่เนี่ยน้องสมมุติว่าน้องไลฟ์สดจั่งซี้แฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิถามว่า หวยออกตัวใดมักเลขตัวใดจั่งซี้แหมอุ๋งอิ๋งก็สิพยายามหลีกเลี่ยงนะคะพยายามที่สิบ่ยุ่งกับตัวเลขนะคะแต่ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแม่งคือว่าน้องก็นี่ล่ะมีสิ่งรอบข้างมีสิ่งของอิหยังก็ตามที่เกี่ยวข้องกับน้องนี่ออกซุงวดนะคะแต่ว่าสำหรับงวดนี้หลายๆคนก็ตั้งความหวังไว้หลายพี่น้องนะคะสำหรับเลขหนึ่งสี่นะ เลขหนึ่งสี่นี่มาแต่ไส สำหรับเลขหนึ่งสี่เราก็สิรู้แล้วนะคะว่าในมื้อที่ว่าทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไปรับนะคะไปรับรางวัลนะคะงานคมชัดลึกอวอร์ดนะคะระดับประเทศนะคะน้องกันนี่ล่ะได้ลำดับที่นั่งเป็นลำดับที่สิบสี่แฟนคลับ เอฟ ซี กันนี่ล่ะที่แรกก็บ่ได้ว่าสิสนใจสำหรับเลขหนึ่งสี่แต่ว่าพี่น้องนะคะมันบ่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องนะคะทางด้านอ่า YouTube สาวน้อยเพชรแพงก็ได้มีการเฮ็ดคลิปนะคะที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งไปรับรางวัลพี่น้องนะคะติดแฮชแท็กสิบสี่ในมาแรงแล้วก็อีกคลิปหนึ่งติดแฮชแท็กสี่สิบเอ็ดในมาแรงนะแล้วบ่นำซ้ำมาตรงกับเลข อุ๋งอิ๋งนั่งนะเป็นลำดับที่นั่งของอุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็เป็นหนึ่งสี่นะพี่น้องเนาะนะงวดนี้หลายๆคนก็ทุ่มกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหลายพี่น้องค่ะสำหรับแฟนคลับที่ผู้ใดที่นี่ล่ะคันห้าถือกะอ่าแสดงความยินดีนำนะคะแล้วก็เชื่อว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็สิดังนะคะก็สิได้รับความเมตตาจากแฟนคลับที่หลายโลดไปกันห้าอ่างวดนี้ออกเลขหนึ่งสี่นะพี่น้องเนาะนะคะแล้วบ่แม่นเพียงแค่ว่าเลขเลขหนึ่งสี่ได้อพี่น้องนะมีเลขหลายตัวอยู่ยี่สิบสามอีกพี่น้องพี่น้องนะสองสามนี่เป็นเลขหยังสองสามนี่เป็นเลขที่ว่านี่ที่ว่าแฟนคลับที่พากันซอยดันซอยดันยอดวิวหอบฝันมาลังหันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ ให้ได้ยี่สิบสามล้านวิวก็เฮ็ดได้แล้วนะคะและบ่นำสำหรับวงสาวน้อยเพชรก็เปิดฤดูกาลในวันที่ยี่สิบสามพี่น้องนะคะก็ต้องมารอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่หลายๆคนโชคดีโชคหมานนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ